สวัสดีครับ มาพบกับเกม ZELDA กับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะต้องจุดคบเพลิงตรงนี้ก่อนนะฮะ ตอนแรกก็ไม่รู้ฮะว่าต้องจุดที่นี่ โอเค จุดแล้ว ศาลเจ้านี้นะครับอยู่ในปราสาทที่จะไปช่วยเจ้าหญิงนะฮะ คือตำแหน่งที่จะมาตอนนี้มันดูมันดูไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นภาพสามมิติ <laughs> ก็เลยดูไม่ได้ โอเค เดี๋ยวขอเข้าไปเคลียร์ด้านในก่อนกันแล้วกันนะฮะ คือเราจะมาทางชั้นใต้ดินครับเนี่ย มันจะเป็นท่าเรือท่าน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนแรกผมก็หาตั้งนานฮะว่า เอ๊ะ ศาลเจ้ามันอยู่ตรงไหนวะ เราก็เลยเดินขึ้นไปข้างบนฮะ เนี่ยเดินขึ้นไป มันก็จะไปออกตรงห้องสมุดนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนิดนึงก่อนก็ได้ คือศัตรูแม่งโคตรเยอะเลยอะ เพิ่งมาครั้งแรก ไอ้พวกกิ้งก่านะฮะเนี่ย พอเรามาด้านบนตรงเนี้ย เราก็ดันกล่องเหล็กตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นห้องสมุดครับ ตอนแรกผมก็วิ่งออกไปข้างนอกเลยแบบโอ้โห แล้วข้างในศัตรูแม่งโคตรเยอะอะนะ ก็ไม่ใช่ฮะ ก็เลยลองอ่านข้อมูลดีๆครับ ก็คือต้องมาจุดคบเพลิงตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน เจอพวกการเดียนนะฮะ ข้างในเจอการเดียน โอเค เข้าไปกันฮะ เขาบอกว่าตัวนี้ให้ใช้ดาบ ดาบไฟสู้กับมันมั้ง โอเคฮะ ก็มาดูกันว่าวิธีเดิมๆจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาแนะนำว่าใช้ดาบไฟนะฮะ แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเปิด เปิด อ่า กันได้ ระดับเท่าไหร่เอ่ย โอ้โห น่าจะ สามพัน อ่ะ ผมว่า สามพัน จริงด้วย โอเค ใช้ดาบไฟ แต่ผมก็ยังเล่นสไตล์แบบงกของนะฮะ <laughs> มีดาบไฟ มีหอกอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย โอเค ใช้แบบวิธีเดิมก็แล้วกัน สตันมันได้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนอาวุธ เล่นแบบงกของนะ เอาดาบ โอเค อาวุธเราจะได้เคลียร์ด้วย ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แม่งเยอะ เฮ้ย ลบ แล้วก็ใช้ หอกนี้แม่งตั้งนาน แม่งไม่พังสักที เฮ้ย หลบ โอ้โห หลบแบบดันได้ด้วย ทุกมาก แล้วก็เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ แล้วก็ใช้หอกเหมือนเดิม ไม่ให้ยิงเลเซอร์ ไม่ให้ยิง ไม่ให้ยิง เฮ้ย อย่าไหลดิ เอาเอาให้พัง <laughs> เอาให้พังไปเลยไม่เป็นไรอาวุธแม่งเยอะเฮ้ยอย่าหนีดิ ยิงเลเซอร์ใช่ไหมยิงเลเซอร์เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยมันกันเหรอ แต่ครั้งนั้นต้องตีเฮ้ยต้องตีมันให้ตายแล้ว ดับไฟใช้ไม่ได้แล้ว อีกทีนึงอีกสองสามที่เร็วเร็วเว้ยเร็วเว้ย <laughs> โอเคแสดงว่าตอนมันใกล้ตายมันชาร์จเลเซอร์ก็ต้องรีบ ตีให้ตายนะหรือไม่ก็ต้องวิ่ง โอ้ได้หอกการเดียนนะฮะ เพียบเลยอาวุธ อาวุธเพียบเลยตอนนี้นะฮะ หอกอันนี้แค่ยี่สิบเอง อันนี้ดาบ เอาดาบดีกว่า ดาบเท่าไหร่ ดาบสี่สิบ โอ้อันนี้การเดียนแอคแบบเมื่อกี้มั้ง น่าจะหกสิบ อ๋อดาบเรามีอันนึงแล้วนี่โอเคงั้นทิ้งอันนี้ไป เอา อันนี้น่าจะหกสิบอ่าที่ใช้แบบเมื่อกี้นะฮะ โอเคก็ใช้เทคนิคเดิมฮะก็เอาพวกอาวุธ ติดธาตุมาแล้วก็เอาดาบแรงๆเปลี่ยนนะฮะ เทคนิคเดิม <laughs> เน้น save ฮะ โอเค ได้อะไรมา ได้ดาบไฟ เออเราเปลี่ยนกันแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้อันนี้ผมมีใช้ไปบ้างแล้ว โอเค นะก็ตอนทางเข้าอ่ะอย่างที่บอกนะฮะเดี๋ยวเราเออตรงนี้ดูได้ปะอ่ะเนี่ยดูได้ละทางเข้าเราเข้าจากด้านนี้นะครับก็คือกระโดดมาจากทางทิศเหนือตรงเนี้ยกระโดดมาล่อนลงมาก็ระวังพวกการเดียน นะฮะเนี่ยล่อนลงมาแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น ทางใต้น้ำนะครับเราก็เข้าไปแบบเมื่อกี้เลยที่ผมบอกอะนะครับแล้วก็ไปจุดคบเพลิงนะฮะ โอเค เราผ่านแล้วนะฮะ <laughs> วิ่งหลงอยู่ในปราสาทตั้งนานนะเกือบครึ่งชั่วโมงอะวิ่งไปออกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หาทางอะไรเงี้ยนะแม่งไม่ใช่ฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย